ไทม์บลู อายาเสะพ่อหนุ่มนักซิ่งตัวจริงเรื่องความเร็วฟ้าว
แกทำผิดกฎแห่งมิติเวลาฉันขอจับแก
อายาเสะหนุ่มผมยาวจากปี สามพัน เจ้าหน้าที่ใหม่ผู้ที่เข้ามาไม่ทันไรก็โดนเรียกตัวไปทำภารกิจพิเศษเลยจะต้องร่วมชะตากรรมวาร์ปมาปี สองพัน ด้วยเมื่อต้องมาติดแงกที่นี่จากการโดนพวกปีศาจที่วางแผนมาอย่างดีก็ต้องตามจับพวกคนร้ายให้ได้ก่อนที่จะกลับไปอยู่ที่นี่ก็ต้องหารายได้ด้วยสินะเมื่อในทีมสืบไปสืบมาก็ได้พบว่าอายาเสะเคยเป็นนักแข่งรถตัวเก่งมาก่อนแต่ด้วยประสบการณ์ที่เคยประสบอุบัติเหตุจากการแข่งทำให้เขาไม่อยากจะจับรถอีกต่อไปยังไงก็ตามมาอยู่ยุคนี้ก็ต้องมีอาชีพเอาไว้หากินพี่แกเลยจำเป็นต้องทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถในการหาเงินดำรงชีวิตตามสไตล์แบบนักขับไปทำใบขับขี่พี่เขาก็ซิ่งแบบไม่เกรงใจใครในเรื่องนี้ใส่ใจคอของอายาเสะที่ดูจะเป็นคนเงียบขรึมเก็บตัวนั่นก็มาจากสาเหตุที่ว่าเขาดันมีโรคประจำตัวโรคหนึ่งเกี่ยวกับหัวใจที่แม้แต่เทคโนโลยีในการรักษาปี สามพัน ยังทำให้หายขาดไม่ได้และยังคาดการณ์อีกว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีฉะนั้นแล้วสำหรับอายาเสะเองการที่ไม่ให้คนในทีมรู้ย่อมดีที่สุดเพราะรู้สึกตัวเองจะกลายเป็นตัวถ่วงทำให้เพื่อนในทีมเป็นห่วงซะเปล่าๆไอตอนอาการกำเริบจนคนในทีมเพิ่งรู้ความจริงนี่สะเทือนใจจริง
เฮ้ย นายรู้นานแล้ว แต่ทำไมไม่บอกเราเลย ทัศยะ
ถึงพี่แกจะดูเป็นคนเงียบๆแต่บางช่วงก็อาจจะเห็นพี่เขาปากแจ๋วอยู่บ้างแถมยังมีเรื่องทะเลาะกับพี่สีเหลืองสร้างสีสันในทีมกันเล่นๆซะอีกเรื่องสาวก็มีประเด็นกันซักเล็กน้อยหยุดตีกันได้แล้วโว้ย
ให้ตายสิพวกที่มีแต่หัวไม่ค่อยมีสมองคิดเนี่ยไม่ค่อยน่าคบเลยฮะ
ว่าไงนะ
เอานะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
นายนี่เหมือนเด็กเลยนะอ้า
แต่ก็ยังมีความน่ารักเล็กๆให้ดูกันบ้างกับเด็กนี่พี่แกใจดีสุดๆเลยเชียว
ก็หนูอะไม่มีเงินจ่ายนี่นา หินเนี้ยมันไม่ใช่สมบัติ ใช้ไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของการต่อสู้ในเรื่องจะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่ต้องมีการลุยอายาเสะจะเป็นคนสู้เอาสุดมากๆเนื่องจากโรคที่เขาเป็นและรู้ตัวเองว่าจะอยู่ได้อีกไม่นานทำให้เขาเป็นคนที่คิดว่าความตายมันน่ากลัวการเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายแทนคนอื่นย่อมเป็นสิ่งที่ควรทำใจพี่ได้จัดๆไปดูท่าการต่อสู้ของพี่แกกันสักหน่อยเว้ยไปเว้ย
Speed up เวกเตอร์ฮาเล่ Double Attack
เฮ้ย โอ้ย
เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายใกล้เข้าปี สองพันหนึ่ง วิกฤตครั้งใหญ่ที่ไทม์เรสส่งเพื่อนๆกลับไปยุค สามพัน เพื่อให้ปลอดภัยตอนกลับไปผู้กองของศูนย์บัญชาการยังเสนอเรื่องโรคที่เขาเป็นว่าสามารถทำให้รักษาแบบหายขาดได้แล้วก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นความเป็นห่วงเพื่อนที่มากกว่าจึงทำให้เขากลับไปช่วยไทม์เรสจนผ่านเหตุการณ์ไปได้แต่สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันไปก่อนนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วง จะไม่ตายหรอก